พลพรรคนักปรุง plus
เริ่มต้นจากตัวคัสตาร์ดไข่เค็มก่อนนะครับ ตอนนี้พลเอาตัวไข่แดงเค็มดิบนะครับนำไปนึ่งก่อนครับ เราจะนึ่งเป็นเวลา 10 นาทีให้เขาสุกขึ้นมานะครับ หลังจากที่สุกดีแล้วนะครับ เราก็จะนำไปปั่นพร้อมด้วยกะทินม น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด และเกลือครับ แล้วเราก็จะเอาส่วนผสมเนี่ยไปตั้งไฟกวนให้สุกดีครับ พอสุกดีแล้วเราจะใส่เนยลงไปครับ คัสตาร์ดของเราสุกดีแล้วนะครับ เดี๋ยวพลจะใส่ถุงบีบเตรียมไว้นะครับ ใช้หัวบีบที่สามารถเจาะเข้าไปในตัวขนมปังได้นะครับ วันนี้เราใช้เป็นขนมปังแพรนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะขนมปังที่เป็นหัวกะโหลกเล็กๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะฉีดไส้เข้าไปครับ ส่วนตัวขนมปังเนี่ยเดี๋ยวพลจะทาเนยทั้งสองด้าน แล้วก็ไปจี่บนกระทะแบบง่ายๆ ให้เขาร้อนขึ้นมาเล็กน้อยครับพลใช้ฝาครอบนะครับ เพื่อให้ขนมปังนุ่มขึ้น พลจี่ด้านข้างด้วยนะครับ เอาละครับใช้ได้แล้วครับผม เรานำออกจากความร้อนครับ ใช้ตะเกียบนะครับ เจาะรูก่อนครับ เจาะให้ข้างในกลวงๆนะครับ ไข่เค็มลาวาของเราเข้าไปอยู่ในตัวขนมปังแน่นๆแล้วนะครับ และเพื่อเพิ่มรสชาติที่โดดเด่นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับพลเลือกฉั่วฮะเส็งสควีซครับเป็นน้ำพริกเผาสูตรทาขนมปังโดยเฉพาะเนื้อละเอียดครับ ที่สำคัญที่พลชอบมากเลยเพราะว่าฉั่วฮะเส็งสควีซหลอดนี้ทำจากน้ำมันรำข้าว 100% ไม่มีการเติมสีไม่มีผงชูรสครับ ใช้ง่ายแค่บีบลงไปก็จบแล้วครับ ดังนั้นเราจะบีบให้ทั่วขนมปังของเราเลยครับ หมูหยองครับ จะเสิร์ฟในกระทะนะครับ อุ่นๆร้อนๆแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเสิร์ฟบนจานก็ไม่ว่ากันครับ แนะนำให้กินตอนที่ยังอุ่นๆอยู่ เพราะว่าไส้ด้านในเนี่ยครับ จะเยิ้มเป็นลาวาเลยครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ